โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้พามาใส่เอียนครับผม ในป่านี่ล่ะนี่ เอาเบ็ดมาหาหลังครับ หากินแบบพอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับบ่ได้หลวงได้หลายอิหยัง เพื่อมันหมานครับมื้อนั้นมาใส่เบ็ด ได้เอียนไปตัวหนึ่งเลยคิดว่าสิหาหมู่มัน นี่ครับ มาลองใส่ในป่าผักเกษตรน้ำในนี้ครับ เป็นเบ็ดป้อมครับเหยื่อใส่เดือนใหญ่ขี้กันเดือนใหญ่ เราเอาตัวใหญ่ๆนะครับ เอาตัวใหญ่ๆจังสิบ่ร้อนง่ายครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ เหยื่อเด็ดครับ เห็นบ่ น่าสิเห็นอยู่นะครับ ผมสิโจกลงไปมันเป็นโผงลงไปแล้วก็วางพื้นเลยนะครับ ใส่ลงไปในไต่นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิลงไปลุยเลยครับ ถ่ายอยู่เทิงก่อนนี่แหละครับ มีขอนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวลองใส่ขางขอนนี่เบิ่ง หย่อนลงไปเลยครับ เอามาแค่หาหลังครับ ใส่แล้วเหรอครับ นี่ หกหลัง ใส่เบิดเลย เนี่ยก็ยังเหลือครับ ขนาดสองตัวเด่น แต่ว่าตัวหน่อยผมบ่เคยใส่ครับ เคยใส่แต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาถามมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน หกหลังครับ ครับผม เดี๋ยวผมสิพายางยามนะครับ ออกมาเบิ่งอีก ว่าสิเป็นจังไดครับ หลังแรกครับหลังแรก อาการหยังบ่ หลังแรกยังนิ่งๆครับ หลังนี้ก็นิ่งคือกันครับ หลังนี้คือผิดปกติเนาะ หยังเนาะ ตึงครับ โอ้มีแนวกินมีแนวกินครับ เดี๋ยวผมนำสายเบิ่งก่อนจกเบิ่งก่อน มันหยังเนาะ อยู่ให้บ่เนาะ เสร็จละ สายเบ็ดผมไปทางใด ใส่ละสายเบ็ด โอ้ปลาครับปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ครับอยู่นี่นี่ครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่ง ข้ากกใหม่เนี่ย มีใส่งามๆครับคิดว่า โอ้มีไส้ครับตัวนี้มีไส้ โอ้ยอยู่ครับโอ้ยอยู่ อยู่บ่เท่านั้นนะพี่น้อง มันหกแห้งนะครับ โอ้โห นี่ครับมาแล้ว อู้ ต้นไม้บังแน่ครับผมมีหมองตั้งกล้องเลย อู้ใส่กูครับ แต้มแรกครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับ ไปครับเอารุ่นต่อไป หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ หลังนี้เป็นไดหลัง ใส่ในปลาเกษตรน้ำครับ เหยื่อก็ยังคือเก่า ย้อนลงไปใหม่ครับ ไปหลุดหลังต่อไปครับ เหลืออีกสองหลังครับ ผมเอามาใส่เพิ่มอีกหลังหนึ่ง ตัวนี้ก็บ่มีกินครับ ตัวนี้มีห้อยดึงครับ เอาเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ แนวกินแต่ว่าจักสิอยู่บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับ หลัง ร้อนครับเหยื่อก็เบิดล่ะ เดี๋ยวผมสิหาเหยื่อมาใส่ไว้ใหม่ครับ แต้มเดียวครับรอบนี้ นี่ครับ หนึ่งแต้มงามๆครับ หนึ่งแต้มสวยๆครับผม ไป เดี๋ยวเราจังมาลุ้นรอบใหม่ครับผมสิไปหาเหยื่อมาใส่อีกครับ ครับผมผมพามากู้เบ็ดเนาะครับ ฝนตกครับว่าสิออกมาเร็วกว่านี้กับฝนตกโอ้ย ตกปักยางคักเลยครับเบิ่ง พักอันนี้ จนเหี่ยวลงเลยครับ ไป เอาไปกู้ครับ อู้หลังแรกบ่มีหยังเลยครับ ยังเงียบครับผม อู้ เนี่ยผม จักเป็นจั่งใดแล้วครับ เอาโยนขึ้นไปเทิงก่อน ครับ สภาพสภาพ หลังนี้ก็ยังอยู่คือเก่าครับ บ่มีหยัง โยนขึ้นเทิงก่อนครับ ไปหันหลักก่อน ตัวอยู่นี่ผมเอาไปแล้วนะครับ เอาไปแล้วครับตัวอยู่นี่ เป็นหลังข้างหน้า เป็นจั่งใดน้อ บ่มีอาการคือกันครับ เงียบกิ๊บ นี่เหยื่อก็ยังเหลือ สงสัยผมใส่ไก่ขอบเกินไปบ่ หลังนี้เป็นไงครับ ถิ่มไว้ก่อน หลังนี้ โอ้ยยังเหมือนเดิมครับเหยื่อก็ยังเหลือ เอ้า เป็นได หลังนี้ โอ้ย พุ่น มีแนวดึงครับ เอ้า มีแนวดึงอีกแล้วครับหลังนี้ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับ วันสิมีหยังอยู่ให้ผมบ่ ฮึมีแนวอยู่ครับ มีครับมี อู้ นี่ละสิ่งที่ผมตามหา อืม มา มา โอ้ ใส่เดียวกันกับมือผมใส่เบ็ดเลยพี่น้อง ปาดโถ่ แม่นความผมว่าอีหลีครับ นี่ ตัวบ่ใหญ่นะครับ เห็นบ่ครับนี่ อาจจะเห็นนะครับในกล่องโอ้ย มีแนวมากัดกินพร้อม อุ้ย เอา ถึงสิตัวน้อยก็เป็นแต้มครับ ในกล่องน่าสิเห็นเนาะ นี่ครับ เหลืออีกหลังหนึ่งครับ เบิดเรียบร้อยครับ แต้มหนึ่ง ก็ถือว่า สำเร็จนะครับ ถือว่าสำเร็จ โอ้ ถึงสิตัวน้อยก็เป็นแต้มครับ คิดว่าสิบ่ถืกเลยล่ะ เพราะว่ามื้อนี้สีเงียบๆครับแต่ว่าปลาสวบดีๆครับในนี่ ถืกปลาตัวหนึ่ง ปลาค่อก็ตัวงามครับ คือสิได้ต้มนะครับมื้อแลง เก็บเบ็ดเฮาครับ เหยื่อก็ยังเหลือยังอยู่ดีคือเก่าเลยครับ ฟ้าวครับย่านฝนมา น้ำก็ไหลลงนี่พอดีครับ ปลามันก็เข้ามาเล่นในนี่นำ เก็บครับ ในหนึ่งแต้มครับผม เหยื่อก็ยังยังคือเก่า นะครับตัวบ่ถือ ก็สิทิ่มช่วงไปช่วงหนึ่งครับเดี๋ยวสิมาใส่ให้เบิ่งอีก คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ